สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมอีคิวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เนื่องจากผมเจอคำถามเข้ามาค่อนข้าง บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็เยอะมากๆที่ว่าถ้าอยากจะสั่งของจากจีนนะครับผมเว็บไหนเนี่ยราคาถูกที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาขายต่อแล้วก็จะได้มีกำไรนะครับ เยอะๆนะเหลือเยอะมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามารู้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องรู้จักเว็บไซต์ที่สั่งของจากจีนเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้จักก่อนว่ามีเว็บไหนบ้างนะครับ หลักๆเลยนะผมวันนี้มาแนะนำสี่เว็บนะที่คนไทยเนี่ยนิยมชอบสั่งเข้ามานะครับผมเรามารู้กันก่อนว่าแต่ละเว็บเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ เว็บแรกเลยนะครับก็คือ Aliexpress นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ Aliexpress ก็เป็นหนึ่งในเว็บยอดนิยมที่คนไทยชอบสั่งเข้ามานะครับผมก็คือเว็บแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้มันก็จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ มีภาษาอังกฤษ มีเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เป็นค่าเงินไทยได้เนี่ยส่งถึงเมืองไทยเลยก็ได้นะครับผมนะครับ อันนี้คือเว็บแรก Aliexpress นะครับ ต่อมาเว็บที่สองนะครับคือเว็บ Taobao หน้าตาเป็นแบบนี้ จะเป็นภาษาจีนล้วนนะก็จะสั่งค่อนข้างยากขึ้นมาหน่อยนะครับค่อนข้างยากขึ้นมาหน่อยเนี่ยเป็นภาษาจีนล้วนนะครับเว็บที่สองคือ Taobao นะครับเว็บที่สามก็คือ alibaba dot com นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเว็บที่สาม ต่อมานะครับเว็บที่สี่นะครับก็คือเว็บหนึ่งหกแปดแปดนะครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้เว็บหนึ่งหกแปดแปดเนี่ยจะอาจจะสั่งยากหน่อยนะเพราะว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยแล้วเวลากดแปลเป็นไทยเนี่ยถ้าคลิกขวาแปลเป็นไทยเนี่ย translate นะครับ ก็จะแปลแล้วมันจะเพี้ยนๆหน่อยมันจะอ่านยากนะครับอ่านยากถ้าคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานภาษานี้ก็อาจจะ ยากหน่อยนะครับทีนี้อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าแต่ละเว็บเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เริ่มที่เว็บแรกเลยนะ Aliexpress เนี่ยนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Aliexpress เนี่ย มันคือเว็บที่ขายสินค้าปลีกนะครับ จากเว็บ alibaba dot com อ่ามันแยกตัวออกมา คือ alibaba dot com เนี่ยมันเป็นเว็บที่ขายสินค้าส่งนะจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้สั่งแค่ชิ้นสองชิ้นก็สามารถสั่งได้แต่วิธีการสั่งอาจจะยุ่งยากกว่า Aliexpress นิดหน่อยคนเลยไม่ค่อยสั่งใน Alibaba กันนะครับดังนั้นเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะสั่งสินค้าเข้ามาขายต่อนะตัด Alibaba อ่า Aliexpress ทิ้งไม่ได้เลยนะ Aliexpress ผมพูดผิดเพราะว่า Aliexpress เนี่ยมันเป็นเว็บที่ขายสินค้าปลีกนะ นะครับราคาอ่ะมันก็จะแพงนะมันเป็นแบบราคาปลีกอ่ะเออมันราคามันจะแพงกว่าเว็บ Alibaba นะครับผม Alibaba เนี่ยมันจะเป็นขายส่งนะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะครับต่อมานะเว็บ Taobao เนี่ยเว็บ Taobao คืออะไรเว็บ Taobao เนี่ยก็คือเว็บที่ขายสินค้าปลีกเหมือนกันนะแต่เขาจะขายเฉพาะ ให้กับคนในประเทศจีนเท่านั้น เขาก็เลยทำเว็บเป็นภาษาจีนนั่นเอง แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีส่งต่างประเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูคลิป ของผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ด้านบนมุมขวานะ ว่าผมมีสอน สั่งสินค้าตรงนะครับ จากเว็บ Taobao เนี่ยสั่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูได้ในคลิปนั้นนะ สั่งตรงแบบไม่ต้องผ่านชิปปิ้งเลยนะครับ ใช้บัตรเครดิตจ่ายเงินได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใช้ Alipay ด้วยนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ผมจะบอกว่า Taobao เนี่ยมันก็เป็นเว็บขายปลีกกันแหละ ราคาสินค้าเนี่ยมันจะค่อนข้างสูง นะครับ มันไม่เหมาะกับการเอามาขายต่อนะครับ มันเหมาะกับการซื้อใช้เองเงี้ยโอเคนะครับ ต่อมาที่เพื่อนๆจะต้องรู้จักก็คือ หนึ่งหกแปดแปด นะครับ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ย เป็นเว็บที่ขายสินค้าส่งนะสำหรับคนจีนด้วยกันเองในเมืองจีน ดังนั้นเนี่ยมันจะยังไม่มีจะส่งให้ในต่างประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยอ่ะผมสรุปให้ง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะสั่งสินค้าเนี่ยมาขายต่อนะ เว็บไซต์สองเว็บไซต์ที่ผมแนะนำก็คือ alibaba dot com กับ หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม นะครับ ราคาจะถูกที่สุด ซึ่งนะครับ ถ้าถามผมนะสองเว็บนี้คือผมใช้บริการทั้งสองเว็บ ผมจะสั่งจาก alibaba dot com มาขายแล้วก็ หนึ่งหกแปดแปด มาขายด้วยนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะชอบใช้ alibaba dot com เพราะว่ามันจ่ายบัตรเครดิตได้เลย แล้วก็ พวกร้านค้าต่างๆเนี้ยเขาคุยภาษาอังกฤษได้มันก็จะค่อนข้างง่าย แต่เท่าที่สังเกตมาเห็นมานะครับ ราคาสินค้าใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยมักจะถูกกว่านิดหน่อยนะ ใช้คำว่านิดหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีร้านค้าที่ซื้อขายกันประจำหรือว่าต่อราคาได้เท่ากับ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยมาสั่งซื้อใน Alibaba ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย มากๆเลย เพราะใช้บัตรเครดิตเราจ่ายได้ ไม่ต้องใช้อาลีปงอาลีเปย์ไม่ต้องฝากจ่ายอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แต่เออผมจะบอกอีกนิดนึง หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยสินค้ามันจะค่อนข้างอัปเดตมากกว่า ถ้าเป็นพวกสายแฟชั่นสายอะไรอย่างเงี้ยนะ สินค้าแบบเทรนด์ใหม่ๆ มาแรงๆเนี่ยนะ พวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ของใช้ภายในบ้านอะไรต่างๆนะ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยสินค้าจะค่อนข้างใหม่อัปเดตกว่า แล้วก็ราคาจะถูกกว่าใน alibaba dot com นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะ alibaba dot com เนี่ยสินค้าจะค่อนข้างหลากหลายกว่าที่ผมเจอนะ ค่อนข้างหลากหลายกว่า แล้วก็สั่งซื้อได้ง่ายกว่า เพราะว่าเวลาเราจะคุยเรื่องสเปคสินค้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ใน alibaba dot com เนี่ยมันจะคุยได้ง่ายกว่าไง เพราะว่ามันคุยภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าผมสรุปนะในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนอยากจะสั่งสินค้ามาขายต่อนะครับ ผมแนะนำ alibaba dot com กับ หนึ่งหกแปดแปด ซึ่งจากประสบการณ์ผม หนึ่งหกแปดแปด อาจจะถูกกว่าเล็กน้อย แต่มันก็จะสั่งยากกว่าครับ นะหวังว่าในคลิปนี้ก็จะได้คำตอบนะครับ ว่าเว็บไหนถูกที่สุด และถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอยากจะสั่งสินค้ามาขายต่อเนี่ยจะสั่งจากเว็บไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ